อันนี้สองกิโลค่ะถุงละสองกิโลแช่น้ำก่อนนะคะ
สองกิโล ครับ ตัวนี้เป็นผงอะไรครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแป้งนะครับ
ลงเลย นี่กรอบแล้วนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะ ค่ะแปดสิบสักครู่นะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พูดดังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าแตกตื่นแปดสิบบาทค่ะ
แม่ค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับแม่ค้า
เป็นหนวดปลาหมึกทอดค่ะหนวดแห้งค่ะ
ขายยังไงครับ
ขีดละหกสิบบาทค่ะ
ขีดละหกสิบบาทนะครับผม
ค่ะ
นี่โหน่ากินมากครับทุกคน
น้องเท่าไหร่คะ ค่ะ
เอากรอบ
กรอบค่ะ
อันที่มันหักๆอะค่ะ
ๆเอาเอาทุกเอาหนวดที่กรอบๆพี่
มาช้าไม่ได้กินนะเนี่ยขายหมดไว
โอ้โหขายดีมากครับทุกคนนะขีดละหกสิบบาทนะครับผมอยู่ที่ถนนคนเดิน
อันนี้ลูกค้าประจำ
กาดกองต้าวัน เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมร้าน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ชาติหนวดหมึกทอดนะครับนี่ครับผมโอ้โหนี่คือทอดขึ้นไม่ทันเลยนะครับทุกคน
<laughs>
นี่ฮะ
ทอดเรื่อยๆค่ะ
ครับผมก็คือทอดตลอดเลยใช่ไหมครับแม่ค้า
ค่ะ ทอดเรื่อยๆข้างหลัง
ครับผม ขออนุญาตไปดูวิธีการทำวิธีการทอดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ เชิญเลย
ตัวนี้เป็นหนวดหมึกทอดนะครับทุกคนประมาณกี่กิโลครับตัวนี้
อันนี้สองกิโลค่ะ ถุงละสองกิโลแช่น้ำก่อนนะคะ
สองกิโล ครับสองกิโลนี่คือทอดทอดประมาณกี่ครั้งครับกี่กระทะ
ถ้าเราให้ใหญ่อย่างนี้ประมาณสามสามกระทะค่ะ
ประมาณสามกระทะ
เราจะสามก็ได้สี่ก็ได้ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เราแช่ปลาหมึกไว้สักพักนะครับแล้วก็เอามาใส่กระมังแบบนี้อันนี้คือแม่ค้าจะเอาไปทำอะไรครับตัวนี้
เอามาคลุกแป้งค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับเรากะเอาเลยใช่ไหมครับแม่ค้า
ใช่กะเอาค่ะ
ตัวนี้เป็นผงอะไรครับตัวนี้
เอ่อผงรสดีนิดนึงค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นแป้งนะครับอันนี้คือเราได้ผสมน้ำอะไรอีกไหมครับหรือว่าทอดได้เลย
กะเอานะคะ ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ แป้งก็กะเอานะ
ครับผม
มาเลยค่ะ อันนี้ต้องดูว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ อันนี้คือร้อนละ ลงเลย พอลงปุ๊บต้องปล่อย ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปทำอะไรน้อง
ครับผมใช้เวลานานไหมครับแม่ค้า
ไม่นานค่ะ ประมาณสามนาที
ประมาณสามนาทีได้นะครับทุกคนก็คือเขาจะปล่อยไว้เลยนะครับทุกคน
สามถึงสี่นาที ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะ
ใช่
เกลี่ยออกจากกันนะครับผม
อ่า ถ้าน้องดีดตัวขึ้นมาแล้วเราค่อยๆ มาดูว่ามันเกาะกันไหม ถ้ามันเกาะก็ตีนิดนึง เราจะตีน้องนิดนึงค่ะ ถ้ามันถ้ามันเกาะกัน ถ้าไม่เกาะก็ปล่อยเลย ของเราจะเปลี่ยนน้ำมันบ่อยนะคะ ทุกๆทุกๆสี่ห้ากิโลเราก็จะเปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนน้ำมันดำทิ้งเลย อันนี้คือน้ำมันใหม่เลยนะคะ
อ๋อนี่ครับผมก็คือ
เราจะเน้นคุณภาพค่ะ
เน้นคุณภาพนะครับน้ำมันเขาจะเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลานะครับผมก็คือประมาณ
ค่ะ น้ำมันก็ผลิตเองนะคะ
เป็นน้ำมันอะไรครับตรงนี้
น้ำมันหมูเราเราผลิตแคบหมูแล้วเราก็เอาน้ำมันจากที่ผลิตแคบหมูมาทอดของในร้านค่ะ
อ๋อก็คือเป็นน้ำมันหมูนะครับ
รับประกันค่ะว่า
สดใหม่สะอาดแน่นอน
สะอาดรับประกันเรื่องน้ำมันค่ะ
นะครับ นี่นะครับผมขายมากี่ปีแล้วครับแม่ค้าแบบนี้
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โหเป็นเจ้าแรกเจ้าต้นตำรับเลยไหมครับ
ก็คิดว่านะคะ <laughs>
คิดว่าเนาะ ก็เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับทุกคน
เพราะว่า ส่วนมากคนก็ถามว่ามันไม่ค่อยเจอที่ไหนอะค่ะ
ครับ เริ่มแรกเลยนี่คือน่าจะเป็นสูตรกับแก้มเหล้าอย่างดีเลยนะผมว่านะฮะใช่ไหมครับ
<laughs>
สูตรในวงเหล้าไหม
อย่างดีเลย เข้ากันมากค่ะ
เข้ากันมากเนาะถ้าเอาไปแก้มเหล้านะครับ
เข้ากันเข้ากันค่ะ
แต่ว่าก็ไปกินเล่นไปกินกับข้าวก็ได้นะครับทุกคนนะฮะ
เด็กทานได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ มันได้กับทุกทุกทุกวัยเลยค่ะอันเนี้ย เด็กก็ชอบกรอบ
ขายดีมากนะครับจากทางหน้าร้านตอนนี้ก็ลูกค้าเยอะนะครับ
อันนี้กรอบแล้วนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะ
อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาขึ้นนี่เราต้องพักน้ำมันก่อนไหมครับ
พักให้มันหยดน้ำมันออกนิดนึงค่ะ แป๊บนึง
นี่ครับผมขายดีมากนะครับก็คือ ทอดไม่หยุดนะครับทุกคน
ทอดเรื่อยๆค่ะ
แม่ค้าบอกมาแล้วนะครับสูตรเด็ดนะฮะวงเล่านะครับ
สูตรเด็ดเด็ดใครมาลำปางต้องแวะนะ
ใช่ไหมครับ นี่
ถ้าไม่แวะมาไม่ถึง
ถ้า มาลำปางไม่แวะ
ไม่ไม่กินหนวดหมึกนี่มาไม่ถึงนะ
ไม่กินหนวดหมึกนี่คือมาไม่ถึงนะครับ นี่
เวลาลงก็ค่อยๆลงนะคะ น้ำมันร้อน
ก็คือตอนนี้เราจะขายสูตรขายแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมครับแม่ค้า
เอ่อ น่าจะเป็นสูตรมากกว่าค่ะ แฟรนไชส์เป็นสูตรอะค่ะ ขายขาดเลย
ก็ขายขาดเลยเนาะเป็นสูตรนะครับ
ใช่ใช่ก็คือสามารถไปตั้งชื่อร้านเองได้เลย
นะ ครับผม ราคาแพงไหมครับตอนนี้
หลักพันค่ะไม่แพง
หลักพันนะครับทุกคนไม่ได้แพงนะครับ
แต่กี่พันก็ทักมาได้
ใครที่สนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะ อ่าเกี่ยวจากกันนะครับเอาลงโต๊ะแรกๆนี่คืออย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
น้องฟูขึ้นแล้วค่ะ
นี่ให้น้องฟูขึ้นก่อนนะ
อ่ะ ฟูปุ๊บ
เคลียร์แบบนี้นะครับ
สำคัญอยู่ที่การคุมไฟนะคะ ซื้อสูตรหนวดปลาหมึกแถมสูตรทำแคบหมูมันได้น้ำมันฟรีค่ะ
อ๋อก็คือเป็นน้ำมันที่เราเอามาทอดหนวดหมึกนะครับ
ใช่ใช่น้ำมันอันนี้ก็คือผลิตเองนะคะ
อืม นี่ครับ
แถมให้ฟรีเลย ก็คนน้องนิดนึงจะได้กรอบทั่วถึง
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นแล้ว หกสิบค่ะ
ขีดละหกสิบบาทนะครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ชาติหนวดหมึกทอดนะครับผมกาดกองต้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทุกคนนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณแม่ค้ามากๆนะครับผมมีอะไรจะฝากกับลูกค้าฝาก เอฟ ซี ตลอดถ่ายคลิปไหมครับใครที่สนใจสูตร
ใคร ใครสนใจ ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ ทักทักมาในเพจก็ได้ค่ะ ชาติหนวดหมึกทอด
ครับผม
ขายสูตรไม่แพงค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่คะ